เปิดร้านกับ MRT ต้องทำยังไง จะติดตามข้อมูลเช่าพื้นที่ผ่านช่องทางไหน รฟมจะเปิดพื้นที่เชิงพาณิชย์แห่งใหม่ที่ไหนบ้าง วันนี้ MRTA Area Business มีคำตอบให้คุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช่นเคยครับ กลับมาพบกับผมโจ้ทองโรจน์ใน MRTA Area Business วันนี้ผมได้รวบรวมคำถามมาจาก inbox ของเพจ Facebook MRTA Area Business ครับ เกี่ยวกับขั้นตอนและกระบวนการการเช่าพื้นที่ของรฟมครับ แล้ววันนี้เราจะมาคำตอบกันครับ
แล้วไปกับพีทสองคนเออแล้วคนนี้ไอ้นั่นน่ะบอลแล้วบอลดูที่ที่นี่หรือยัง
ได้ดูแล้วครับ
อ่าแล้ว
ตรงทางเดินน่าจะดีเพราะว่าใกล้ทางขึ้นลงอะครับพี่
หมายถึงว่า อ๋อให้ทางขึ้นลงตรงนี้แล้วเราก็เอาตรงนี้ใช่ไหมเออแต่ก็มีโลโก้นะเตยพี่ว่าก็ดีเหมือนกันงั้นเดี๋ยวลองกางดูไหมพี่ว่าเนาะพี่ลองช่วยเออน้องบอลกางหน่อย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค ได้ครับ ได้ครับ
เออ แต่ว่าไงขยับไปสูงไหมเออสูงเออสูงนิดนึงลูกบอลลองเอาขึ้นนิดนึงได้ไหมนี่นะเออคนมองก็น่าจะเห็นนะพี่ว่าโอเคแล้วล่ะ เออเออเออได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่ว่านะ
เจอแล้วครับ คนที่เรานัดในวันนี้พี่แนทสวัสดีครับ
โอเคเนาะ อ้าวโจ้สวัสดีค่ะเป็นไงอ๋อกำลังคุยกับน้องๆอยู่ตรวจความเรียบร้อยของป้ายเออที่จะติดตั้งให้นั่นนะคะให้เช่าพื้นที่
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็คุยกันว่าวันนี้ทีมงานมีแผนจะไปลงพื้นที่ที่ไหนบ้างในการติดตั้งป้ายค่ะน้องโจ้
อ๋อสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้พี่แนทนันทิยานีเทียรนันท์ผู้อำนวยการกองวางแผนธุรกิจฝ่ายพัฒนาธุรกิจรฟมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในสถานีศูนย์วัฒนธรรมครับแล้วก็ผมได้รวบรวมคำถามครับเกี่ยวกับการเช่าพื้นที่เพื่อเปิดร้านพัฒนาธุรกิจกับรฟมครับ วันนี้ผมอยากจะถามพี่แนทครับว่าทางรฟมเนี่ยประกอบธุรกิจอะไรบ้างครับ
โอ้น้องโจ้ครับปัจจุบันเนี่ยรฟมเราเนี่ยประกอบธุรกิจหลายอย่างมากเลยค่ะน้องโจ้ทั้งในเรื่องของการให้เช่าเพื่อถ่ายทำโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะรวมถึงการให้เช่าพื้นที่ติดตั้งสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ
การให้เช่าพื้นที่ติดตั้งตู้ Automatic Machine การให้เช่าพื้นที่เพื่อพัฒนาเชิงพาณิชย์ในรูปแบบของร้านค้ารวมถึงการเปิดอนุญาตเปิดทางเข้าออกแล้วก็ที่สำคัญค่ะคือการเชื่อมต่อในเรื่องของระบบรถไฟฟ้ากับอาคารบริเวณโดยรอบของรฟมด้วยค่ะน้องโจ้
โอ้โหครอบคลุมหลายประเด็นมากเลยครับแล้วถ้าผู้เช่าเนี่ยครับสนใจจะเช่าพื้นที่เนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องเตรียมเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับผม
ค่ะอย่างแรกผู้เช่าเนี่ยต้องทราบก่อนเลยว่าแต่อยากเช่าพื้นที่บริเวณไหนซึ่งปัจจุบันนะคะรฟมเรามีพื้นที่ในการพัฒนาเชิงพาณิชย์อยู่ในสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราให้ผู้รับสัมปทานให้สิทธิ์เข้าไปนะคะส่วนที่สองก็เป็นส่วนที่รฟมเราเนี่ยรับผิดชอบเองค่ะน้องโจ้
ครับ ครับ แล้วทั้งสองส่วนนี้ต่างกันยังไงบ้างครับพี่
คือถ้าเป็นส่วนของผู้รับสัมปทานเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์ในการดูแล
ครับ
รับผิดชอบโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลบริเวณสถานีขบวนรถและก็อุโมงค์รวมถึงทางขึ้นลงค่ะส่วนของรฟมเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นอกเหนือจากการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า
ครับ อะฮะ
สายเฉลิมราชมงคลสายฉลองราชธรรมอาคารลานจอด
ครับ
รวมถึงพื้นที่แผนค้าสถานีกำแพงเพชร
อ๋อครับ
บริเวณสวนจตุจักรกับอตกเป็นต้นนะคะน้องโจ้
โอ้โฮครอบคลุมมากๆเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นนักลงทุนรายใหม่อะครับอยากจะเข้ามาเปิดร้านเช่าอะครับแต่งบเขาไม่เยอะอะครับ
ค่ะ
เอ่อจะเช่าได้ไหมครับหรือว่าต้องเป็นรูปแบบบริษัทอย่างเดียว
โอ้ไม่จำเป็นเลยค่ะน้องโจ้สามารถเป็นทั้งนิติบุคคลบุคคลทั่วไปรวมถึงหน่วยงานภาครัฐก็ได้นะคะน้องโจ้
ครับ แล้วผู้สนใจเช่าพื้นที่เนี่ยสามารถติดตามข่าวสารรฟมได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะจริงๆสำหรับผู้เช่านะคะน้องโจ้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่าเรามีพื้นที่ว่างหรือประกาศให้เช่าที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของรฟมค่ะก็
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ทีเอช
อืม
ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วก็โทรสามารถประสานเจ้าหน้าที่โดยตรงก็ได้นะคะที่กองวางแผนธุรกิจฝ่ายพัฒนาธุรกิจค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะสามารถบอกเราได้ถึงเรื่องของพื้นที่ว่างอัตราค่าเช่า
ครับ ครับ
ระยะเวลาการเช่ารวมถึงรายละเอียดของสัญญาเป็นต้นนะคะน้องโจ้เขาก็สามารถตอบได้ค่ะและที่สำคัญค่ะน้องโจ้ถ้าเกิดสมมติว่าผู้เช่าสนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดหนังสือแจ้งความประสงค์ขอเช่าพื้นที่อะค่ะผ่าน ดับเบิลยู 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 ของรฟมนี่แหละค่ะแล้วก็นำส่งมาที่รฟมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะติดต่อกลับไปค่ะ
แล้วเรื่องระยะเวลาการเช่าเนี่ยครับมีการกำหนดไว้ไหมครับอย่างเช่นผู้เช่าบางรายเนี่ยอยากจะเช่าระยะสั้นส่วนบางรายอยากจะเช่าระยะยาวครับ
ค่ะก็เราก็มีทั้งสองรูปแบบเลยค่ะทั้งระยะสั้นและระยะยาวค่ะน้องโจ้สำหรับระยะสั้นเนี่ยก็คือไม่เกินหนึ่งปี
ครับ ครับ
ระยะยาวของเราก็คือไม่เกินสามปีค่ะน้องโจ้ค่ะ
อ๋อครับผม เอ่อพี่แนทครับและในอนาคตใกล้ๆนี้ครับรฟมได้มีแผนเปิดพื้นที่โครงการใหม่ๆบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะน้องโจ้จริงๆแล้วในปลายปีหกสามแล้วก็ประมาณต้นปีหกสี่ค่ะเรามีพื้นที่ใหม่ประมาณสามพื้นที่และนี่ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เรากำลังจะเปิดใหม่ค่ะน้องโจ้ก็คือเป็นพื้นที่จุดเชื่อมต่อของสถานีพหลโยธินก็คือโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคล
ครับ ครับ โอ้โหดีมากเลยครับ ครับ ครับผม
และก็เชื่อมต่อกับ บี ที เอส นะคะที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวค่ะก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะพื้นที่ตรงนี้เราก็จะจัดให้ไปเป็นพื้นที่พัฒนาเชิงพาณิชย์รวมถึงการโฆษณาด้วยค่ะน้องโจ้
อืม ครับ โอ้โหดีมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะน้องโจ้และสำหรับแห่งที่สองค่ะก็จะเป็นโครงการที่เชื่อมต่อระหว่างโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม
ครับ ครับ
กับท่าเรือค่ะที่บริเวณสถานีพระนั่งเกล้าค่ะ
พระนั่งเกล้าครับ
แล้วก็เปิดให้บริการพร้อมกับท่าเรือพระนั่งเกล้าเลยช่วงต้นปีหกสี่ค่ะน้องโจ้
โอ้โห
และที่สำคัญอันนี้หลายคนสนใจก็คือบริเวณสถานีกำแพงเพชรนะคะตรงสถานีสวนจตุจักรตรงใกล้ๆกับสวนจตุจักรกับอตกค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม
ตรงนี้เราจะหมดสัญญาในธันวาหกสามแล้วเราก็จะเปิดค่ะสำหรับผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้เลย
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แนทมากครับถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนกระจ่างทุกคำถามเลยครับผม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่สนใจติดตามข่าวสารของรฟมครับติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเบอร์ติดต่อบนหน้าจอนี้ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลครับอย่าลืมนะครับมองหาพื้นที่ทำเลธุรกิจติดรถไฟฟ้ามองหาที่ MRTA Area Business อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมกับพี่แนทแล้วติดตามชมได้ใน อี พี ถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ